กราบสวัสดีเพื่อนพี่น้องชาวโคโนฮะกันทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กันในช่องคามุย Channel นะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นเกม AlienHunter กันนะครับของค่าย Space นะกับทุน 1,000 point กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาเล่นกันวันที่ 2 ของเดือนใหม่นะครับผมเดือนแรกของปีนะครับ เราก็จัดกันที่ห้อง Expert นะ bet 10 point นะครับ ก็ตอนนี้นะครับกิจกรรมได้หายลงไปแล้วนะครับผมปรับ bet 20 กระทืบบอสเลยละกันนะครับ bet ละ10มันไม่ยั่วไงนี่ไง 2,000 จัดกันไปก่อนเลยนะครับผม มาได้ขวัญกำลังใจนะครับจัดไปแล้ว 2,000 มาไหมบอสร่างใหญ่มาไหมบอสร่างใหญ่มาไหม บอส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 ไม่มา บอสร่างใหญ่ไม่มานะครับหลุด map ไปแล้วอย่างนี้น่าจะไม่ได้แหลกมันแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรารอตัวอื่นนะครับผม ตอนนี้เราเก็บไปก่อนครับ800 point มาอีก 1,000 นะครับช้างนะจ๊ะ เราเล่นช้างมาแล้วเดี๋ยวหน้านี้เราว่าจะกดซื้อเทอร์มอนเบสนะครับถ้าจำไม่ผิดนะคูณ100เนี่ยน่าจะชื่อเทอร์มอนเบสนะ <coughs> เทอร์มอนเบสนะครับจัดกันไปแล้วอย่างนี้ bet 20ซื้อไป 2,000 นะครับได้เท่าไหร่แต่อย่างนี้คุ้มแน่นอนครับผม 4,000 point เข้าให้นะครับ จัดกันแล้วนะครับบอกแล้วว่าคุ้มนะแบบนี้ หุยกำไรนะครับกำไรตอนนี้ก็ 3,000 แบบหวานๆแล้วอ่ะ ก็ได้อยู่นะครับแต่สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะเข้าร่วมหมู่บ้านโคโนฮะเนี่ยก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม ส่วนตอนนี้เราก็ยัง ราบรื่นอยู่นะครับสถานการณ์กำลังโอเคอยู่นะพอได้อยู่ ตอนแรกเราว่าจะเลิกนะครับเราขอไปต่อกันอีกหน่อยนะครับรอเก็บบอสวิศวกรรมวิศวกรไททันสักหน่อยละกันนะครับไม่ได้มานานแล้ว มาวัดกันครับเหลือเศษอยู่700ลองวัดกันหน่อยนะสลับนิดนึง สลับนิดนึงครับผมเรียบร้อยครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะได้คูณเท่าไหร่นะครับวันนี้แต่เราค่อนข้างที่จะใช้เบ็ด ทุนก็ได้อยู่นะ เข้าวงที่3ครับผมมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนี้คูณ400ก็ยังดีว่ามาอีก 4,000 ครับผม ตอนนี้กำไรของเราแบบมันเยอะจัดๆนะครับขอล่างนี้ก่อนยิงแค่เศษเอาแค่เศษ เอาแค่เศษ มาไหมเอาเลย เอาไง ไปต่ออีก500ไหม ไงดีวะ เร็วคิดเร็วๆเอาไงดีต่อไอ้พวกนี้ไปก็เท่านั้นแหละมา มาดิมาดิต่อในพวกนั้นไปก็เท่านั้นแหละเอาจริงมาแล้วครับมาแล้ว 1,000 นะครับ แหมเหมือนจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่ก็โอเคอยู่ ไปต่อครับมีเศษอยู่อีกนิดมีเศษอยู่อีกนิดมีเศษอยู่อีกนิดครับผม มาอีกแล้วครับผมอีก 3,600 นะครับ แจ๋วจริงๆนะตอนนี้เดี๋ยวยิงเศษหมดก็พอเลยละกัน โอเคครับต่อไปให้เศษหมดนะครับขออีกล่างแล้วกันนะครับเศษอ้าวอดแดกครับผม ไม่เป็นไรครับเราได้กันมาคุ้มแล้วนะเราก็พอกันเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นการต้อนรับปีใหม่ที่ค่อนข้างที่โอเคเลยนะครับสำหรับ Alien Hunter นะส่วนใครที่ชอบก็อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยคลิปวันนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับผม
ควันจากบุหรี่ที่คุณสูบมันลอยมาเข้าจมูกผมเป็น second hand smoking คุณเป็น
สวัสดีค รับ
smoker นี่นา สโมสรพนักงานสูบยา ผมก็แค่คนธรรมดาที่เดินเข้ามาในพื้นที่ที่เขาห้ามสูบบุหรี่และคุณก็เดินเข้ามาเพื่อหยิบบุหรี่และจุดสูบ